3 เทคนิคในการพลิกชีวิตพ่อแม่นักกีฬาจากสภาวะเครียด แน่นอนคือเวลาเรา มีความคาดหวังในตัวลูกที่เป็นนักกีฬา อยากให้เขาชนะ อยากให้เขาประสบความสำเร็จ ที่จริงคนที่เครียดมากที่สุด กังวลมากที่สุดคือพ่อแม่ผู้ปกครอง แต่วันนี้ 3 เทคนิคนี้จะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกแบบมีกำลังใจและต้องรู้สึกปล่อยวาง เวลาเรา ผลักดันหรือส่งเสริมลูกของเราให้อยู่บนเส้นทางของการเป็นนักกีฬานั่นเอง สิ่งสำคัญเหล่านี้นะคะ ที่จริงมันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นในทุกๆวันทุกๆกิจกรรมนะคะ แต่เราจะจัดการมันอย่างไรนั้นสำคัญที่สุด อันแรกคือเทคนิคแรกคือ คุณจะต้องรู้สึกบอกว่า อยู่กับปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดคือสิ่งที่คุณวิตกจริตกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว คืออยู่กับอดีต สิ่งที่คุณรู้สึกกังวลทำให้คุณรู้สึกแบบ จินตนาการถึงความเป็นไปไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่คุณไปโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ในอนาคตมากเกินไป แต่วันนี้ให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนอยากหลุดจากสภาวะที่เครียดให้กลับมาดูว่า ตอนนี้เรากำลังทำอะไร เรากำลังมีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่ข้างหน้าเนี่ยคืออะไร ถ้าคุณสามารถหาปัจจุบันของตัวเองให้เจอ แล้วคุณจะก้าวข้ามสิ่งที่อยู่ในสภาวะเครียดนั้นได้อย่างแน่นอน อันที่สอง เอ๊ะ แล้วจะทำยังไงต่อ ให้คุณกลับมาเป็นคนที่เป็นรู้จักขอบคุณ ขอบคุณในทุกสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ เราทำมันทุกวัน คุณขอบคุณหรือยัง เช้ามาคุณเก็บที่นอน คุณขอบคุณที่นอน เช้ามาคุณขอบคุณตัวเองหรือยัง หรือขอบคุณลูก ขอบคุณคนใกล้ ตัวเรา สิ่งเหล่านั้นนะคะ เราต้องรู้จักขอบคุณ เพราะอะไร มันจะทำให้คุณรู้สึกเห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณทำ อะไรที่เราเห็นมีคุณเห็นว่ามันมีค่าแล้ว มันก็จะเพิ่มคุณค่าให้กับตัวคุณเอง พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะรู้สึกภูมิใจและเห็นคุณค่าของตัวเองมากยิ่งขึ้น เทคนิคที่ 3 เป็นสิ่งที่ เราทุกคนทำอยู่แล้ว แต่เราบางครั้งอาจจะลืมหรือหลงลืมไป คือลองทำตัวเป็นผู้ให้ ผู้ให้แบบไหน ผู้ให้แบบไม่เกรงใจใคร ผู้ให้แบบไหนอีก ผู้ให้แบบที่ไม่ต้องหวังผลตอบแทนว่าสิ่งที่เราให้กับคนอื่นเขา สิ่งที่เราให้ไปแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรกลับคืนมา นั่นคือการให้แบบหวังผล คุณจะรู้สึกทุกข์มากขึ้น รู้ไหมคะ มันไม่ได้ทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองคนไหนมีความสุข ลองให้หรือช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้คนที่เขาลำบาก หรือเขารู้สึกกังวลเครียดเราก็อาจจะเป็นผู้ฟังที่ดี นี่คือเทคนิคที่ง่ายๆ วันนี้ลูกของเราอาจจะรู้สึกเครียดหรือเหนื่อยจากการฝึกซ้อมคำถามคือให้เราให้การรับฟังที่ดีกับลูกของเราไหมเป็นผู้ฟังที่ดีไหมนี่ก็คือการให้ของพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ3เทคนิคนี้วาวเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในการพลิกชีวิตพ่อแม่ผู้ปกครองจากสภาวะเครียดให้มีความสุขได้กับสิ่งที่อยู่ปัจจุบันข้างหน้า ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และสามารถติดตามที่ YouTube Channel drvow Sport Expert ถ้าชอบให้กดไลค์ถ้าใช่ให้กดแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ